นี่ก็ยังไม่เข้าหน้าหนาวนะ แต่ดูดิทำไมหิมะตกเต็มเสื้อไปหมดเลย แค่เอามือสางสางผมอย่างเงี้ย หรือว่าเนี่ยเอาหวีเอาหวีมาหวีผมอย่างเงี้ย เนี่ยรังแคปลิวว่อนไปหมดเลยอะรังแคมันไม่ใช่เรื่องแค่ความสกปรกนะ มันยังทำให้เรารู้สึกอายมาก ความมั่นใจก็ไม่มีเลยเวลาไปกินข้าวกับเพื่อนหรือว่าไปเดินห้างอะไรอย่างเงี้ย เราอะเป็นคนสระผมทุกวัน เปลี่ยนแชมพูมาก็เยอะ แต่รังแคมันก็ยังไม่หายไปสักทีอะแต่ก็เลยหาข้อมูลมาก็เลยมารู้ว่ารังแคจริง ๆ แล้วอะไม่ได้เกิดจากความสกปรกเสมอไป แต่มันเกิดจากว่าหนังศีรษะของเราอะมันเสียสมดุลไปแล้ว เวลาที่หนังศีรษะแห้งหรือว่าเราใช้สารเคมีแรงๆอะตัวหนังศีรษะเรามันก็จะผลัดเซลล์ผิวเราเร็วเกินไป จนกลายเป็นแผ่นขาวๆที่เห็น แล้วเราก็ไปเกามัน ยิ่งเกาแผ่นนี้ก็ยิ่งหลุด กลายเป็นหิมะตกบนเสื้อผ้าเรานี่แหละ หนังศีรษะเราก็แค่ต้องการความสมดุล แค่ดูแลให้ถูกจุด แค่นี้ก็ไม่มีหิมะตกบนหัวเราแล้ว